สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูผัดวุ้นเส้นนะคะ เครื่องก็จะเยอะๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นผักกาดขาวนะคะ แม่อ้อยใช้1ต้นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นกะหล่ำปลีก็ได้นะคะ ตามใจ พอดีของในตู้เย็นมีเราก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้นค่ะ วันนี้ใช้ 150 กรัมนะคะ หมู 100 กรัม กระเทียม2หัวนะคะ กระเทียมไทยค่ะ ไข่4ฟอง กุ้งแห้ง 100 กรัมนะคะ หอมหัวใหญ่1หัว มะเขือเทศ4ลูกนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นฟองเต้าหู้นะคะ เป็นฟองเต้าหู้ที่ว่าเหลือจากที่แม่อ้อยทำฟองเต้าหู้ห่อกุ้งนะคะ นำมาแช่น้ำนะคะ เราใช้ของ ที่เหลือให้มีประโยชน์นะคะ นำมาผัดใส่วุ้นเส้นก็อร่อยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแครอทค่ะ1หัว ต้นหอม5ต้นนะคะ แล้วก็คื่นช่าย7ต้นนะคะ หั่นประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ทั้งคื่นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะคะ ส่วนผสมอย่างอื่นเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันค่ะ ไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ เป็นใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ แม่อ้อยใช้น้ำมันมะกอกในการทำอาหารนะคะ ตามด้วยกระเทียมเลยนะคะ เทียมเราเริ่มหอม แม่อ้อยก็จะนำหมูลงไปผัดเลยค่ะ เราจะไม่ค่อยเน้นโปรตีนนะคะ วันนี้เราเน้นผัก ใส่หมูแค่1ขีดนะคะ แม่อ้อยจำกุ้งลงไปเลยค่ะ นี่แม่อ้อยตามด้วยไข่เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ผักลงไป โอเค ไข่เราเซ็ตตัวแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่ตัวนี้ค่ะ ตัวผักกาดขาวนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูทำบุญของแม่อ้อยนะคะ แม่อ้อยก็จะผัดเยอะนิดนึงค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ ไม่ให้เสียโอกาสแล้วก็นำมาแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ ตามด้วยตัวฟองเต้าหู้เลยค่ะ กุ้งแห้งนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะแม่อ้อยมีวัตถุดิบแม่อ้อยก็จัดเลยค่ะ เครื่องแน่นๆไปเลยนะคะ ทีนี้ตามด้วยตัววุ้นเส้นนะคะ วิธีที่เราจะทำให้วุ้นเส้นเรานุ่มนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ วิธีที่จะทำให้วุ้นเส้นนุ่มนะคะแม่อ้อยจะเติมน้ำลงไปนะคะ1ถ้วยซุปนะคะ น้อยใส่น้ำตาลไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยแม่อ้อยใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะ ตัวซีอิ๊วดำหวานนะคะ อ้อยใส่ไป1ช้อนนะคะ แต่งสีเขาให้สวยค่ะ ผงปรุงรสนะคะแม่อ้อยใส่ไปครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ แครอทนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ เรามาตามด้วยตัวมะเขือเทศนะคะ ถ้าใครมีเห็ดหูหนูก็ใส่เห็ดหูหนูก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นเห็ดหอมก็ได้นะคะ วัตถุดิบในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็ เก็บมาใส่ได้หมดค่ะ หอมหอม หอมตัวกุ้งแห้งด้วย ความหอมด้วยตัวนี้ค่ะพริกไทยนะคะ พริกไทยป่นแม่อ้อยใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้วุ้นเส้นเราก็ดูดน้ำไปจนแห้งหมดแล้วนะคะ เส้นนะคะเขาดูดน้ำไปนี่เส้นเขา นิ่มแล้วก็ เส้นเขาเริ่มใสเด้งแล้วนะคะวุ้นเส้นนะคะเขาดูดน้ำตัวที่เราเติมน้ำลงไปอะค่ะ เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อร่อยใช้ได้แล้วค่ะ รสพอดีเป๊ะเลย หรือใครชอบรสไหนก็สามารถปรุงได้ตามชอบใจนะคะทำอาหารไม่มีผิดถูกนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ นี่นะคะ เรามาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ ต้นหอมแล้วก็ตัวคื่นช่ายนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดวุ้นเส้นของเราค่ะ ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เช่นเคยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ